เล็กๆไม่ใหญ่ๆมิสแกนค่ะถือว่าเป็นหนึ่งเวทีหัวเมืองที่ถูกจับตามองเริ่มแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวดมิสแกนอุบลราชธานีและเพชรบูร์2025พร้อมประกาศสักดาวความยิ่งใหญ่กับการเปิดประวัติศาสตร์การประกวดมิสแกนอุบลราชธานีและมิสแกนเพชรบูร์2025ในคอนเซปต์1เวที2งมงกุฎเพื่อเฟ้นหาสาวงามตามบริบทเวทีบิวตี้บอดี้แบรนด์บิสเนสและสามารถเผยแพร่อัตลักษณ์พื้นถิ่นอุบลราชธานีและเพชรบูรณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะภายในงานเปิดตัวด้วยมาดาม ธัญรัตน์โซดาพีดีมิสแกนอุบลราชธานี2025และคุณดิวพานุพล์สีทองพีดีมิสแกนเพชรบูร์2025นำทีมแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่การจัดการประกวดมิสแกนอุบลราชธานีและมนะิสแกนเพชรบูร์2025ณลานกิจกรรมชั้น2ศูนย์การค้าสุนีทาวเวอร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะและนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการเปิดตัวมงกุฎสุดพิเศษจากมิสแกนอุบลราชธานี2024มีนปฏิมาพรขยันชมมาพร้อมกับมงกุฎสัญ,ญลักษณ์ของเมืองดอกบัวตัว เรือนมงกุฎสุดอลังการค่ะก็ร lonely, ู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจนะคะทุกภาคภาคส่วนทั้งเอกชนและรัฐบาลนะคะคือสนับสนุนดีมากเลยค่ะคือตื่นเต้นนะคะพูดไม่ออกเลยือกตื่นเต้นจริงๆก็ชอบจังหวัดอุบลนะคะคือวัฒนธรรมแล้วก็ความใจดีของของจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะ ก็คืออยากขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะกับชาวอุบลนะคะก็ช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ,เ,ะเอกชนที่มีร่วมมือกับที่มีเป็นส่วนเป็นแรงสำคัญเลยก็จะเป็นทางโรงแรมสุนีเรือเฟื้อสถานที่แล้วก็ถ้าไม่ถ้าไม่มีโรงแรมสุนีก็งานก็จะไม่ได้ดีขนาดนี้ไม่ได้ราบรื่นขนาดนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับแล้วก็ทางคลินิก ของคุณหมอโค้ดที่เป็นสปอนเซอร์รายแรกเลยที่ไว้วางใจเราและก็เชื่อมั่นในพีดีหน้าใหม่ครับแล้วก็ทางคุณคุณแม่คุณแม่เป็นพักค่ะค่ะสีสีทองค่ะคุณแม่ค่ะก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ค่ะในฐานะที่เป็นชาวุรัชกานเลยนะคะร้องที่จะให้การสนับสนุนว่าเรื่อง การจะจัดประกวดอันนี้ s c นะคะแล้วก็ที่จะเป็นผู้ที่จะส่งเข้าประกวดด้วยนะคะอันนี้เราพร้อมค่ะพร้อมๆร้ามสนับสนุนยกโฉมในส่วนของจังหวัดนะคะแล้วก็เทศบาลนครนะคะซึ่งเป็นหัวใจในการจัดการประกวดครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะทางพี่ดีนะคะที่เลือกจังหวัดบนของเราไม่ไม่คิดหวังเลยนะคะถ้าใครที่มาจังหวัดบนเราแล้วจะหลงรักนะคะ ก็พร้อมมากที่จะในการต้อนรับนะคะผู้ประกวดนะคะกองการประกวดแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่จะมาเยือนจังหวดอุบลของเรานะคะในเรื่องของสถานที่และการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกคนได้รับความประทับใจกับไปคค่ะมความรู้สึกวันนี้หรอคะ,อะอรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันที่ได้รับวงจนถึงวันนี้ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพีดีใหม่ด้วยค่ะแม่เอมมาแล้วก็พีดีวนะคะที่วันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็นสัญญาณที่ดีดีกวกั ที่มีพีดีคุณแม่เป็นปกติด้วยุปกติแล้วคุณแม่เป็นชาวจังหวนพิจฉุนค่ะแล้วคุณแ,แม่ก็ได้มาพารีนี่เพื่อที่จะแบบว่าผักดนันในเรื่องของธุรกิจด้านข้าวใหม่ด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่ดีที่สองจังหวัดที่จะได้มาจากงานการประกวดที่บุคคลนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเพราะปกติแล้วบุคคลก็จะมีแค่ทีเดียวก็คือมิสแกนดบุคละคลค่ะปีนี้ก็จะเป็นสองจังหวัดวก็มีทั้งพิจฉุนแล้วก็บุคคลราชธานีด้วยคะก็รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอน กาา็จะสบสนับสื้นที่ใน,นการจัดงานแล้วก็ห้องพักของผู้เข้าร่วมแข่งขันแล้วก็อาหารและเราาครื่องดื่มทางคลินิกบริษาทคลินิกเองโดยส่วนตัวก็คือหมอเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีอยู่แล้วค่ะก็อยากผลักดันอุบลของเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็จเจริญขึ้นเพราะว่าอุบลมีพร้อมในทุกด้านค่ะสถานที่ท่องเที่ยวการเดินทางไปมาสะดวกอาหารอร่อยผู้คนน่ารักวัฒนธรรมที่ดีค่ะก็ะอยากสนับสนุนให้ตรงนี้แล้วก็ ทางเราจะเฟ้นหานางงามที่พร้อมใช้นางงามที่สวยทางหมอเองก็จะดูแลน้องทาหน้าผิวรรนความงามให้ดียิ่งขึ้นค่ะก็สวยพร้อมใช้ค่ะไม่งอแงก็ช่วยกันโปรโมทค่ะช่วยกันโปรโมทจังหวัดที่อยู่ค่ะใช่ช่วยกันโปรโมทเอาจริงๆนะคะกดดันมากครั้งแรกที่มานะคะแบบจะไปทิศทางไหนแต่ว่าณตอนนี้นะคะไม่กดดันแล้วค่ะ ทุกภาคช่วยเหลือกันแล้วก็แม่แม่พี่พี่ก็น่ารักทุกท่านค่ะเป็นเงินแท้ค่ะเป็นเงินแท้แล้วก็ซึ่งการการทำนี่ค่ะคือพยายามจะไม่ให้เหมือนจังหวัดอื่นใช่ค่ะลิ้นกันค่ะเพราะว่าของอุบลก็คือดอกบัวนะคะเป็นสีชมพูะคะ่ะเงินรางวัลแหะคะก็รวมมูลค่านะคะรวมมูลค่าที่ที่ผู้ชนะจะได้นะคะรวมมูลค่าก็คือ,อ หนึ่งแสนบาทค่ะรวมมูค่านะคะแต่ว่าจริงๆอะมากกว่านั้นค่ะแต่บางอย่างก็อุบไปก่อนค่ะกําหนดการนะคะ,ะวันที่สามสิบตุลาค่ะสาตุลาแล้วก็31แล้วก็1นึสองของพิศกิกาค่ะวันที่2ก็คือพิศกิการก็คือเลบาไฟนอลซึ่งจะมีคุณอิงฟ้ามาด้วยนะคะช่วยประชาสัมพันธ์่ลยนะคะก็มานั่งเป็นกรรมการตัดสินน้องๆค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะก็คือ,อ วันนั้นนะคะก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะแต่ว่าบางอย่างก็ยังพูดตอนนี้ไม่ได้ค่ะ,ะสาวงามนะคะสวยนะคะสวยอันดับแรกแล้วก็เก่งฉลาดแล้วก็พร้อมใช้แล้วก็พร้อมขับเคลื่อนแล้วก็โปรโมทจังหวัดแล้วก็สามารถที่จะน่ารักกับสปอนเซอร์หรือน่ารักกับผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็เป็นกระบอกเสียงด้วยค่ะเป็นกระบอกเสียงของ จังหวัดอุบลค่ะค่ะสาวๆค่ะก็เชิญชวนนะคะคือมาสมัครที่จังหวัดอุบลนะคะคือรับรองปังแน่นอนค่ะคือเป็นลูกสาวของมาดามเอมมาไม่ต้องกลัวค่ะแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วยค่ะพูดจริงทําจริงค่ะก็สองจังหวัดรวมกันค่ะตอนนี้ค่ะวดไปใช่ครับใช่่ะเสองใช่ค่ะสองโมงเลยค่ะอันนี้ก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ าการทำวิธีมิดแกนอุบลครับเพราะว่าทางอุบลก็ไม่ได้มีจังหวัดไหนร่วมมากกอนเลยอ,อาจจะเป็นปีนี้เป็นปีแรกก็ได้อาจจะมีความสนุกมากขึ้นก็อยากเชิญชวนนะคะสาวงามที่สนใจอยากเขา้าร่วมนะคะการประกวดมิดแกนคราชธานีรวมถึงมิสแกนพ,ชาพานิชภูมิด้วยคะ่ะก็อยากให้มาสมัครกันยเยอะๆเพราะว่าอย่างแรกคือจะได้มาซึมซับวัฒนธรรมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่นี่ของกินอร่อยมากค่ะแล้วชาวอุบลน่ารักมากถ้าใครได้เป็นตัวแทน,นมิดแกนอุบล เรจะได้รับการซัพพอร์ตจากทางจังหวัดปุณจากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จากทางส่วนบารณาอมกาเองแล้วก็ทางทางีดเพชรบูรณด้วยค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนมากๆจริงๆค่ะอยากมัเป็นเขาเรียกว่ามาสร้างประวัติศาสตร์ในปีนี้นะคะปีนี้ก็เป็นปีแรกที่อุบลราชธานีนะคะจะมีสองพงุล<ม>ก็คือมีมิสการุบลราชธานีแล้วก็มีแสแกเพชรบูรในวในัวนเดียวกันแล้วก็จัดสถานที่เดียวกันเลยค่ะมากระเนเยอะนนะคะเรามาเจอกันวันที่2พฤศจิกายนค่ะวันรับสมัครกำหนดการรอคะหมดเขตรู้สึกว่าจะปลายเดือนตุลาค่ะ เอาเอาแบบให้จุ๊ๆเลยค่ะเอาแบบให้จุ๊ๆเลยปลาเดือนตุลาแล้วก็ไฟนอลใช่ค่ะวันที่สองอ๋อได้ๆๆเดือนเดือนอ๋อใช่ค่ะใช่ใช่มีช่องทางการติดตามที่พกับสื่อวันที่องอ๋อก็ทางเพจค่ะค่ะทางเพจแล้วก็ช่องช่องทางต่างๆแล <S <s ้วก mm ็น hmm. nee, mm ัก hmm. ข่าวที่มานี่ด้วยค่ะเพจรีสการ์ดนใช่ค่ะแล้วก็รีสการ์ดใช่จมูนค่ะใช่ครับ สามารถเข้าไปในสมัครได้ในเพจเลยครับมีมีขั้นตอนการสมัครทิ้งไว้ในเพจเรียบร้อยครับ